วันนี้เป็นวันที่แอนฟิลอายุครบ 8 ปีนะครับ ตลอดที่ผ่านมาพ่อกับแม่พาแอนฟิลทำ เขาเรียกว่าอะไรให้ทาน สละสิ่งของนอกตัว วันนี้ พ่อจะพาแอนฟิล สละสิ่งที่อยู่ในใจเรานะครับ
คืออะไรอ่ะ
คือกิเลสครับ ความโลภความโกรธความหลงครับวันนี้
ถามถูกด้วยอ่ะ
นะครับ
แต่ไม่ใช่คนแต่เป็นหมา
เพราะฉะนั้นทุกวันที่ 14 เมษายนพ่ออยากให้แอนฟิล นึกถึงพระคุณของแม่นะครับ
โอเค
นึกถึงพระคุณแม่
คือยังไงอ่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เราจะทำครับ เราจะเอาวันนี้แหละเป็นวันเริ่มต้นแห่งการทำดี
โอเค
วันนี้เราจะ รักษาศีล
20 ข้อ
และลด
<laughs> เราเล่น
กิเลสที่อยู่ในใจเรานะครับ
ไม่เท่าไหร่
และก่อนนอนวันนี้เราจะนั่งสมาธิ ด้วยกัน
โอเค
นะครับ และที่สำคัญวันนี้พ่อจะ เล่าให้กับทุกท่านได้ทราบนะครับว่า ทำอย่างไรถึงจะตอบแทนพระคุณพ่อแม่ ให้ถูกต้องและดีที่สุดตามที่พระพุทธเจ้าสอน วันนี้พ่ออยากพูดถึงเรื่องการตอบแทนพระคุณของพ่อแม่ ตามแบบฉบับของพระพุทธเจ้านะครับ
โอเค
พระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสไว้อย่างนี้นะครับว่า ลูกคนใดก็แล้วแต่ครับถึงแม้ว่า จะเลี้ยงพ่อแม่ บนบ่าทั้งสองข้างเนี่ย เลี้ยงดูพ่อแม่อย่างดีเลยนะ เอาบ่าเอาอะไรนี่แบกพ่อแม่เลี้ยงดู พ่อแม่ อึฉี่อุจจาระปัสสาวะ บนไหล่ของเราเนี่ยครับตลอด100 ปี ก็ยังชื่อว่าลูกคนนั้นยังไม่ได้ตอบแทนนะครับ หรือแม้แต่ลูก จะยกสมบัติของ พระเจ้าแผ่นดิน มอบให้พ่อแม่ ก็ยังชื่อว่ายังไม่ได้ตอบแทนพระคุณของพ่อแม่ เพราะเหตุใดครับ เพราะพ่อแม่เป็นผู้ให้ชีวิต พ่อแม่มีพระคุณต่อลูก มาก ถ้าสมมุติว่าพ่อแม่เป็นผู้ไม่มีศรัทธาในพระพุทธเจ้า ไม่มีศรัทธาในพระธรรมไม่มีศรัทธาในพระสงฆ์ ลูกคนนั้น ชักชวน พ่อแม่ ให้เป็นผู้มีศรัทธาตั้งมั่นในพระรัตนตรัย ถ้าพ่อแม่เป็นคนไม่มีศีล ลูกคนใดสามารถที่จะชักชวนให้พ่อแม่เป็นผู้มีศีล หรือพ่อแม่เป็นคนขี้เหนียว ไม่ชอบแบ่งไม่ชอบให้ ลูกคนใดก็แล้วแต่ ชักชวนพ่อแม่ให้เป็นผู้มีการให้เป็นปกติ และพ่อแม่คนใดไม่ถึงพร้อมด้วยปัญญา ลูกคนใด ช่วยปลูกฝังให้พ่อแม่มีปัญญาได้ นั่นแหละครับ ถึงจะเรียกว่าเป็นการตอบแทนพระคุณของพ่อแม่อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด ดังที่พระพุทธเจ้าตรัส พ่อจะยกตัวอย่างนะ อย่างสมมติว่าพ่อหรือแม่เนี่ยเป็นคน
เป็นคนยังไง
เชื่อหรือศรัทธาในสิ่งที่มันไม่น่าจะเป็นไปได้
อือฮึ
หรือเป็นผู้ หรือแม่เนี่ยชอบฆ่าสัตว์ แต่แอนฟิวชักนำให้แม่เลิกฆ่าสัตว์ได้ นี่ครับ
อืมโอเค
แอนฟิวก็จะได้ถือว่าทำบุญใหญ่นะครับ ถือว่าตอบแทนพระคุณของพ่อแม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดครับ
โอเค
หรือแม้แต่แม่เนี่ยไหว้ศาล แม่เนี่ยไหว้ด้วยความเข้าใจว่าศาลนี่คือความศักดิ์สิทธิ์นะ แต่แอนฟิวเปิดเผยความจริงให้แม่ได้ทราบได้เข้าใจว่า แม่ เทวดา ถ้าคนทำบุญแล้วเพื่อจะไปเกิดในสถานที่เล็กๆอย่างนั้น มันจะสมกับความดีที่เขาทำไหม เราสร้างที่ให้หมาให้แมวอยู่
มัน
มันจะไม่ได้บุญกว่าเหรอ ใครจะนำเทวดาหรือนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เข้ามาอยู่ในศาลได้ นี่แอนฟิวเปิดเผยความจริงนี้ จากที่แม่หลงผิดให้แม่เข้าใจในสิ่งที่ถูกต้องได้ ได้ชื่อว่าตอบแทนพระคุณอย่างถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นสรุปนะครับว่า เป็นผู้มีศรัทธาทำให้เป็นผู้มีศีล เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยการให้ และเป็นผู้มีปัญญา ไม่งมงายครับ นั่นแหละครับ แอนฟิลจะได้ชื่อว่าตอบแทนพระคุณของพ่อแม่ได้อย่างถูกต้องครบถ้วน
โอเค
เพราะฉะนั้นสมมุตินะ ถ้าวันหนึ่งแอนฟิลโตขึ้นเป็นหนุ่ม เกิดอยากไปบวชอย่างนี้ครับ ไปบวชบรรลุเป็นพระอรหันต์นะ
อืม
แล้วมาแสดงธรรมะให้พ่อฟังนะครับ พ่อกับแม่บรรลุเป็นพระโสดาบันก็ได้
สักขั้นแรกใช่ไหม
ถือว่าสมบูรณ์แบบครับ ถือว่าให้ตั้งอยู่ใน พระธรรมอันมั่นคงเลยครับ ศรัทธาไม่หวั่นไหวในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เลย ถือว่าได้ตอบแทนพระคุณอย่างถูกต้องและสมบูรณ์แบบที่สุดแล้ว นี่แหละสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงยกย่องครับ วันนี้ก่อนนอน เราก็จะนั่งสมาธิร่วมกันนะ ร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งดีๆก่อนนอน
ใช่
เมื่อ 2-3 วันที่แล้วแอนฟิลก็เริ่มมานั่งสมาธิกับพ่อ ตั้งแต่ก่อนหน้านี้พ่อก็ชวนหลายวันแล้ว เห็นแอนฟิลมานั่งสมาธิกับพ่อก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ
แต่วันแรกที่นั่งนี่เอาจริงอยู่นะ
ครับ
อืมสุดยอด
สุดยอดมากครับ